สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ พายุเฮอริเคนไอดาซึ่งมีกำลังลมเร็วถึงสองร้อยสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้พัดขึ้นฝั่งรัฐลุยเซียนาของสหรัฐทำให้เกิดคลื่นสูงแล้วก็เกิดลมกรรโชกแรงทั้งยังเกิดไฟฟ้าดับเป็นบริเวณกว้างส่งผลกระทบต่อผู้คนมากกว่าครึ่งล้านคน เฮอริเคนไอดาถือเป็นเฮอริเคนที่มีความรุนแรงระดับห้าและเป็นหนึ่งในเฮอริเคนที่มีความรุนแรงที่สุดที่เคยพัดขึ้นฝั่งของสหรัฐนะครับคุณผู้ชมจนทำให้น้ำในแม่น้ำมิสซิสซิปปีเปลี่ยนทิศทางการไหลแทนที่จะออกสู่ทะเลเป็นตีกลับจากชายฝั่งลุยเซียนาเข้าสู่ในแผ่นดิน ก่อนที่จะลดความรุนแรงลงเนี่ยนะครับ เฮอริเคนลูกนี้จากระดับห้าตอนนี้ก็ลดลงเหลือระดับสามที่ความเร็วลมสองร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงหลังจากที่ขึ้นฝั่งไม่กี่ชั่วโมง เฮอริเคนไอดาขยับเข้าใกล้มายังเมืองนิวออร์ลีนมากขึ้นเรื่อยๆและก็จะเป็นเครื่องทดสอบประสิทธิภาพของระบบป้องกันน้ำท่วมของเมืองแห่งนี้นะครับซึ่งถูกปรับปรุงแล้วก็ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจอเฮอริเคนแคทรีนาพัดถล่มเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนทำให้ตอนนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันแปดร้อย รายซ้ำยังพัดขึ้นฝั่งในวันเดียวกับเฮอริเคนแคทรีนาเมื่อ สิบหก ปีก่อนอีกด้วยนะฮะ ในขณะที่ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐนั้นก็บอกว่าเฮอริเคนไอดามีความรุนแรงจนเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินของประชาชนมีการแจ้งเตือนเนี่ยนะครับว่าเฮอริเคนลูกนี้เนี่ยนะครับอาจจะส่งผลกระทบ หลายสัปดาห์ด้วยกันนั่นก็คือหมายความว่าเมื่อพายุนั้นพัดผ่านไปแล้วแต่ว่าเรื่องของการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าสาธารณูปโภคต่างๆนะครับรวมถึงบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายจากพายุเฮอริเคนไฮด้านั้นเนี่ยนะครับก็ยังคงจะต้องดำเนินต่อไป นอกจากนั้นเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมีผู้คนหลายพันคนนั้นต้องอพยพออกจากบ้านเรือนขณะที่ บางคนนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องอยู่แต่ในบ้านพักจนกว่าเฮอริเคนนั้นจะพัดผ่านไปนะครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเฮอริเคนลูกนี้กำลังส่งผลกระทบอย่างหนักเนี่ยนะครับในหลายพื้นที่ของสหรัฐโดยเฉพาะที่ลุยเซียนานั้นเนี่ยนะฮะตอนนี้เนี่ยก็บอกว่า มีบ้านกว่า สามหมื่น หลังที่ มีไฟฟ้าดับนะครับแล้วก็จากผลของเฮอริเคนลูกนี้เบื้องต้นนั้นมีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อยหนึ่งรายนะครับแต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจน่าแปลกใจนั้นเนี่ยนะคือเฮอริเคนลูกนี้เนี่ย มันเข้ามาในเวลาเดียวกับตอนที่เฮอริเคนแคทรีนาได้ขึ้นฝั่งทางตอนใต้ของสหรัฐเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็ย้อนกลับไปก็คือ สิบหก ปีที่แล้ว ในวันเดียวกันเลยนะฮะคือ สามสิบ สิงหาคม ตอนนั้นเนี่ยมีผู้เสียชีวิตเนี่ยกว่า หนึ่งพันแปดร้อย ศพ แต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะฮะก็ขอภาวนาว่าอย่าให้ มีผู้ที่ได้รับผลกระทบหรือว่าเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้มากนักนะฮะ นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันครับ